อยู่ครับผม อยู่ครับผมอยู่
ผลงานนะครับผม นี่ ครับผมนี่ นะครับ ก็น่าจะมี สิบบวกนะครับวันนี้ สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับผม ออกตกปลาเช่นเคยครับผมวันนี้ วันนี้ผมมาแถว ปลาจีนนะครับผมแถวอำเภอบ้านสร้างนะครับ ก็วันนี้เราจะมา นี่ครับผม ตกปลากันด้วย เหยื่อยางนะครับผมหรือว่ากบยางนะครับ ก็ที่ใช้วันนี้นะครับผมเป็นขนาด หนึ่ง โอ นะ เป็นขนาด หนึ่ง โอ นะครับเป็นของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยว ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวรับชมกันในคลิปนะครับแต่ก่อนเปิดหัวคลิปผมก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง วันนี้เอากระบะมานะครับผมวันนี้ เอากระบะมานะครับผม ได้แล้วนะตัวหนึ่ง แต่ในนี้มีปลาสองตัวนะ เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยมีปลาสองตัวนะในนี้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ รับชมคลิป นะครับผม ว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับจะมีตัวกัดไหมนะครับ วันนี้ก็อากาศปิดนะครับผมฟ้าครึ้มนะครับผมนี่ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับแดดไม่ร้อนนะครับวันนี้ เมื่อกี้ผมก็ได้อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย กัดตุบเลยนะครับผมก็วัดสวนเลยนะครับ โอเคตัวอ้วนนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ มาครับผม ตัวที่สองได้แบบงงๆนะเมื่อกี้ ผมไม่ได้เปิดกล้องด้วยแล้วก็จังหวะผมตีไปแล้วสายมันฟู่นะครับ ผมก็มัวแกะฟู่อยู่นะ หลังจากแกะฟู่เสร็จนะครับผมก็จะเก็บ เหยื่อเข้ามานะครับว่าจะเก็บเหยื่อเข้ามาแล้วก็จะตีใหม่นะครับพอดีเหยื่อมันจมน้ำอยู่นะ จังหวะเก็บเหยื่อเข้ามานะครับมัน มันมีปลาอยู่ปลายสายนะครับผมก็วัดสวนเลยนะครับผมนี่ ได้ตัวมาจริงๆนะครับได้แบบฟุกๆครับผม ตัวที่สองไม่รู้มาไงครับผมแต่ก็ได้ตัวครับนับแต้มเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่ครับผมเต็มเงี้ยงเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่เข้าเงี้ยงเหมือนเดิมนะครับ นับแต้มคือเก่า อยู่เหรอครับ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ นะเต็มสองเงี้ยงครับบ่หลุดหรอกเต็มสองเงี้ยงปะนี่ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า บ่หลุดหรอกครับแต่สิมาเต็มสองเงี้ยงปะนี่ เพีย เต็มสองเงี้ยงครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ถ่ายรูปแล้วเก็บปลานะครับผมก็ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะก็พอดีปลาปลานา นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับผม โอเคยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม แก้ว ไปครับผม เดี๋ยว ตีต่อนะ เมื่อกี้ผมยืนอยู่แถวนี้แหละเนี่ยอยู่แถวนี้แหละน้ำขุ่นๆนี่แหละที่ผมยืนนะครับ ก็กัดอยู่ตรงข้างหน้านี่นะ เนี่ย ตรงนี้แหละ ตีย้ำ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 ลากลากย้ำย้ำนะครับผม action เล้าๆนะเดี๋ยวก็ออกมากัดจนได้นะครับผม อยู่ที่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ออกมากัดนะครับ แต่หมายนี้ก็ค่อนข้างมหาชนนะ ไม่มีใครที่มาแล้วไม่เข้านะแถวนี้ หมายนี้นะครับ ผมก็จะเดินตีไล่เลาะเข้าไปเรื่อยนะครับผม สายติดนะครับ สายใหม่นะครับผม ผมเพิ่งเปลี่ยนสายมาใหม่นะก็ สายยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอ พักนะครับ จะเดินได้เข้าไปถึงไหนเนาะนี่เนาะ กลัวน้ำท่วมบูธเนาะ อยู่ครับผม อยู่อีกแล้วครับนี่นะ กัดแล้ววิ่งเลยนะไอตัวนี้ กัดแล้ววิ่งเลย นี่ครับผม ชูบโอ้ตินี่อย่างเดียวเลย ขอ gripper ก่อนขอ gripper ก่อน อาปากกันหนึ่งอาปาก โอเคครับผม นี่ อยู่คือเกา เนี่ยครับผม เนี่ยนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนี่ใช้ ปลาช่อนนาเนี่ย ตีไปตีมานะครับเดี๋ยวก็กัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ ขอเอาปลาใส่ถุงก่อนนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับผมถ้าเรามายืน ตีปลาในน้ำนะ จะลำบากนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ขอปลาใส่ถุงก่อนนะครับ โอเค เนี่ยครีมก็ไม่ได้เอามานะครับครีมมาอยู่บนรถ โอเค นี่กัดแล้ววิ่งเลยนะดีนะได้ตัว โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับผม ช่อนนานะครับผม นาน้ำท่วมจริงๆนะครับนี่ นาน้ำท่วมจริงๆนะ โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ อยู่ครับผมอยู่ เนี่ยครับผม นี่ นายเห็นช็อตกัดนะครับ โอเคครับผมนี่ น่าจะเห็นช็อตกันนะครับ นี่ครับผม โอเค จังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แก้ว โอเคครับผม ก็สำหรับทริปออกตกปลาช่อนนะครับผมของผมวันนี้นะ ก็ ถึงเวลา สมควรแล้วนะครับผมสมควรที่จะกลับบ้านนะ ก็ ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มีทั้ง ถ่ายและ ไม่ได้ถ่าย แล้วก็ก็จะเป็นปลาของน้องชายด้วยนะครับผม น้องก็จะ สองคนรวมกันนะครับวันนี้ส่วนของผมนั้น หกตัวนะครับผมปลาช่อนวันนี้นะครับ ก็ปลาช่อนนานะครับบ้านสร้างนะครับน้ำค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็ตีไปเรื่อยนะครับผมนี่ ครับผม อันนี้โซนที่ผมมาเนี่ยขึ้นมา บนๆนะครับผมน้ำมันก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนถ้าเป็น โซนล่างๆแถวใกล้ๆกับแม่น้ำบางปะกงนั้นตัวนั้นก็ เออ น้ำก็จะเยอะหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมก็ มาดูครับผมเดี๋ยวผมจะ เทน้ำออกให้ดูนะ นี่นะครับ โอเค จะเทน้ำออกก่อนนะ เทน้ำออกก่อน ของผมก็จะอยู่ที่หกตัวนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นปลาของน้องหมดเลยนะครับ ก็ตกด้วยกันนะครับผมก็ใส่ถังเดียวกันนะครับ มา ด้วยกันนะครับก็เลยใส่ถังเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องเปลืองหลายถังนะครับ ก็ นี่นะครับผม ปลาวันนี้นะครับ นี่ก็น่าจะ น่าจะมีสิบบวกอยู่เนาะ นะครับ น่าจะมีสิบบวกนะครับ โอเคครับผมพอดีรถมานะ โอเคครับผม เมื่อกี้รถมานะ ขยับรถให้ เออเขานะเมื่อกี้นะครับก็รถมันจอดแล้วมันสวนเลนไม่ได้นะครับก็เลย ขยับนะครับแล้วก็แอบคนละมุมนะครับก็ ต้องขออภัยนะครับ ในความไม่สะดวกนะครับ ก็ผลงานนะครับผม นี่ ครับผมนี่ นะครับ ก็น่าจะมีสิบบวกนะครับวันนี้ เฉพาะของผมก็ หกตัวนะครับผมก็ ปลาช่อนนานะครับผมก็ไซส์จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากครับผม ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ